Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักคนโสดของชาวธาตุไฟประจำวันที่หนึ่งนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู ประจำครึ่งเดือนมิถุนายนแรกนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครเอ่ยที่กำลังจะเข้ามานะ คนโสดมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ใครกันนะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะ Justice นะคะ ห้า ดาบ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ สี่ ดาบเกิดขึ้นนะคะ สอง ดาบเกิดขึ้น เด็กถ้วย สี่ถ้วยนะคะ The World หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ดาบค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะ สำหรับคนโสดทั้งหลายนะคะ ชาวธาตุไฟทุกๆท่านยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะ อารมณ์ของคุณในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะห่วงตัวเองมากๆเลยนะ น่าจะกลัวกับความรักนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆแล้วหรือเปล่านะ เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์มากๆนะคะ อยู่ในจุดที่มีคนนะคะเข้ามาให้คุณได้พิจารณา มีคนเข้ามาให้คุณได้พูดคุยแหละ แอบมองดูว่าไม่น่าจะโสดเหงาๆสักเท่าไหร่นะคะ จะมีคนที่จะได้พูดคุยปรึกษาหารือร่วมกันกับคุณด้วยอย่างแน่นอน แต่สถานการณ์นั้นนะคะ ตัวเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่พร้อมในการเปิดใจสักเท่าไหร่นะคะ มีกำแพงหัวใจค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรในช่วงนี้ ยิ่งใครนะคะที่อดีตที่ผ่านมาเนาะเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยสมหวัง มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นเจอกับปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ที่มีคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นส่วนครอบครัว หรือว่าปัญหาภาระหน้าที่การงานที่คนรักคนที่คุณกำลังคุยอยู่ในอดีตนั้นเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากจนเกินไปนะคะ มันทำให้คุณเองมีความกลัวไม่กล้าที่จะชัดเจนนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครทั้งนั้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วเนี่ยชาวธาตุไฟทุกๆท่านกำลังจะมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาในชีวิตแหละนะคะ อาจจะได้เจอกันจากทางโลกออนไลน์นะคะ เจอกันจากการทำงานหรือว่ามีการไปเจอกันในการช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหานะคะ การแก้ไขปัญหาในที่นี้ก็อาจจะอยู่ในส่วนของ นะคะ ช่วงนี้โลกออนไลน์เนาะ เราไม่สามารถที่จะพบปะผู้คนได้เยอะนะคะ โลกออนไลน์ คุณไปเข้ากลุ่มนะคะ เข้า Facebook หรือว่าเข้าในส่วนที่เรามีความรู้สึกถนัดกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับใครบางคนนะ คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วชอบอะไรที่มันเหมือนเหมือนกัน เขาอาจจะเข้ามาแนะนำเรานะคะ หรือว่าเข้ามา ให้ความรู้คุณเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีทางออกกับปัญหานั้นก็คือเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาของเรา มันอาจจะทำให้คุณนั้นคลิกกันนะคะ หรือว่าได้สานสัมพันธ์ได้พัฒนากันต่อเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแอบมองว่าชาวธาตุไฟในทุกๆท่านตอนนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงของวันเวลาที่คุณเจอกับปัญหามาค่อนข้างที่จะเยอะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยง้อเรื่องของความรักและระวังปัญหา ระวังเขาเรียกว่าระวังตัวเนาะ อ่า นะคะ เริ่มมีความระมัดระวังตัวมากขึ้น ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆ ใครที่เข้ามาถามว่าพูดคุยไหม ก็เก็บเอาไว้พิจารณานะคะ ก็ดูว่าใครที่สามารถที่จะเข้ากับเราได้มากที่สุด หรือว่าคุยด้วยแล้วเราสบายใจมากที่สุด คุณเองเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยสเปคที่ตั้งเอาไว้เริ่มมีการลดหย่อนลงแล้ว สเปคในที่นี้ก็อาจจะอยากได้คนนิสัยแบบนั้นแบบนี้ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันคุยกันแล้วมันจะได้รู้เรื่องพอมาในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟก็เริ่มลดสเปคลงแล้ว ใครก็ได้ที่เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราเป็นตัวของตัวเอง เราสามารถที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะเห็นได้ชัดนะว่าชาวธาตุไฟทุกๆท่านมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงเนาะนะคะ ค่อนข้างที่จะมีกำแพงหัวใจ รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะง้อความรักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยอยากง้อความรักเท่าไหร่ เวลาจะทำอะไรหรือว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็เริ่มจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ นิ่งทบทวนกับตัวเอง ถามใจตัวเองอาจจะเห็นได้ชัดนะคะ ด้วยความเป็นสี่ถ้วย อาการเบื่อหน่ายหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเริ่มมองอนาคตแล้วเหมือนกันนะ อนาคตความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทิศทางไหนก็กลัว กลัวว่าจะเจอกับความรักแบบเดิม เบื่อกับความรักแบบเดิมแบบที่เคยเจอมาก่อน เริ่มเหนื่อยกับสิ่งเดิมๆ ไม่รู้ว่าจะต้องไปในทิศทางไหนดี มันเริ่มมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์และช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดแหละว่า จะดูมีความซับซ้อนนิดนึงนะคะ ด้วยความเป็นเด็กถือถ้วยเนาะ ก็คือว่าเราจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มทำในสิ่งที่เราชอบ เริ่มสบายๆและไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไร หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่มันมีความซับซ้อน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็คนเข้าถึงยากนะคะ คนเข้าถึงยากนิดนึงเนาะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟนะคะ คนโสดเนี่ย ระวังนิดนึงละกันเนาะ ด้วยความที่เราเองช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อะไรมากมายนักและไม่ค่อยได้สแกนเท่าไหร่ ใครจะคุย หรือว่าใครจะเข้ามาพูดจากับเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าทุกๆคนถ้าเกิดว่ามันยังไม่คลิก มันยังไม่โดน เราก็ถือว่าทุกคนคือคนคุย คือคนที่ยังไม่ได้ใช่สำหรับเราไม่ได้คิดอะไร แต่กลัวว่าฝั่งตรงข้ามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนั้นเนี่ย เขาอาจจะคิดเกินเลยกับเราอะนะคะ คิดเกิน มากกว่าคนคุยนะคะ คิดไปถึงอาจจะอยากที่จะเป็นแฟน อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะ ถ้ายิ่งเจอกันจากโลกโลกออนไลน์นะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ที่มันเป็นเกี่ยวกับรักแรกพบเรายังไม่รู้จักกันดีพอ ยังไงก็อยากให้ชาวธาตุไฟโสดทั้งหลายเนี่ยก็ศึกษาดูใจหรือว่าใช้ระยะเวลาในการช่วยตัดสินใจนิดนึงละกันนะคะ ก็พยายามดูในเรื่องของประวัติของกันและกันนิดนึงเนาะ ประวัติในที่นี้เนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่จบพอเขาเรียกว่ายังไม่เคลียร์สถานะยังไม่ชัดเจน อาจจะยังมีปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์รักครั้งเก่าอยู่หรือเปล่า มีเรื่องอะไรที่เขายังจะต้องรับผิดชอบร่วมกันกับรักครั้งเก่าอยู่ไหม เดี๋ยวจังหวะที่เราเนี่ย เข้าไปในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเดี๋ยวมันจะมีความยุ่งยากเข้าไปอีกและอาจจะเหนื่อยกันทั้งสองฝ่ายนะคะก็อยากให้ระวังคนมีเจ้าของเข้ามาในชีวิตหรือว่าคนที่เขามีความไม่ชัดเจนหรือหวังที่จะมาเขาเรียกว่าคาดหวังอะไรบางอย่างในตัวคุณอยากให้คุณช่วยเหลือมันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่หรือเปล่าในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการเงินหรือว่าการที่ด้วยจังหวะที่เราได้เจอกันจากปัญหามันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือมาช่วยให้เราไหว้วานเราตรงส่วนส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นประเด็นเดี๋ยวมันจะทำให้คุณหนักอกหนักใจไปอีกนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนทางไกลนะคะมองดูแล้วเนี่ยจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่คนคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆพอสมควรนะคะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดหรือว่าเสน่หาปากหวานอยู่นะนะคะปากหวานหรือว่ามีเสน่ห์เนาะเวลาใครพูดคุยด้วยเนี่ยเรารู้สึกหลงไหลรู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นยังไงก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ศึกษาดูๆกันนิดนึงแล้วกันนะคะถ้ารู้สึกว่ายังไม่มั่นใจนะคะว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ไหมก็อาจจะต้องดูเบื้องลึกเบื้องหลังไปแล้วกันเนาะพิจารณาไปแต่ละลำดับนะคะแต่ว่าแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะคะก็ยังแอบมองว่า คนโสดเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามา อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเข้ามาทำให้เรามีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรคะมีมีความรู้สึกว่าเขาคนนั้นเนี่ยเริ่มรู้สึกชอบเราบ้างแล้วนะคะมันเป็นอาการในการแสดงออกว่าจีบคุณหรือเข้าหาคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะได้เจอกับชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงอะนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะเพื่อที่จะได้นะคะแล้วก็โดดเด่นที่ชาว ราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลด้วยยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะนะคะก็ระวังเอาไว้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงและเสียหายนะคะมันถูกใจก็จริงแหละแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจกันนิดนึงนะคะคนโสดช่วงนี้ก็พยายามประคับประคองไปเนาะใครที่แอบมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนี่ต้องระวังเรื่องของการสับรางนะคะพอเราเริ่มเหนื่อยมากๆรู้สึกว่าไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรสองดาบมันบ่งบอกถึงก็ปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังไปยังไม่อยากที่จะเลือกใครยังไม่ได้รู้สึกชอบใครในวันนี้นะคะก็คุยไปเรื่อยๆพอเราคุยไปทั้งสองฝ่ายเนี่ยด้วยความที่เรายังมีความรู้สึกโสดอะเนาะพอเราพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ไปหรือว่าให้สถานะในระดับที่เท่ากันเราจะอาการที่เขาเรียกว่าเย็นชากับความรักนิดนึงนะคะคือไม่หวานไม่ซึ้งไม่อะไรกับคนรักและถึงเวลาเหงามันก็เหงาจริงๆนะชาวราศีเมษนะคะชาวราศีสิงห์และชาวราศีธนูบทจะเหงาเนี่ยคนโสดทั้งหลายช่วงดึกๆนะพอช่วงว่างๆงานหรือว่างๆจากปัญหาต่างๆเวลาขับรถขับรายังไงก็ต้องมีสติกับการโฟกัสสิ่งที่เราจับต้องอยู่ด้วยละกันเนาะเพราะเวลามันเหงาเนี่ยมันอาจจะฟุ้งซ่านมันอาจจะคิดเยอะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจตัวเองกับความรักกับสิ่งที่เป็นอยู่ทำไมไม่เจอรักที่ดีหรือว่ารักที่เรารู้สึกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้หรือว่าคนที่เรารู้สึกสบายใจนะคะมันอาจจะทำให้คุณน้อยใจตัวเองเกิดขึ้นยังไงก็ต้องระวังนะคะช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองนี้นะคนโสดจะโสดหนักมากๆเลยนะคะอ่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะหรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ